สวัสดีครับ ผมส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่บอสโจได้รับน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรมของบอสโจ บอสโจก็ได้นำพาลูกสาวไปออกรายการ Workpoint ทางช่อง 23 ของลุงหม่ำบ้าง รับเชิญไปรายการต่างๆ บ้าง และเมื่อมีโอกาสก็ได้ส่งชื่อของลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าประกวดกับคมชัดลึกอวอร์ดในปี 66 ผลปรากฏว่า ลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลดีเด่น คือดีเด่น คือหมอลำขวัญใจมหาชน ระดับประเทศจากคมชัดลึกอวอร์ด สำหรับคลิปนี้ ผมเอาไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม